เอาละผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของในคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะแต่ขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะแล้วก่อนอื่นเลยนะครับผมเราได้กดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า KMM-TH แบบนี้เนาะ แล้วพอเราได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วเราจะเจอเป็นเว็บไซต์นี้นะครับผมก็เราได้กดเข้าไปกันได้นะผมกันในเว็บไซต์เนาะ แล้วพอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่ในเว็บไซต์ผมในเว็บไซต์ก็จะมีได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกับสมัครสมาชิกกันเนาะใครถ้าผมที่ไม่มีสมาชิกก็ได้มากดสมัครสมาชิกกันไปได้เนาะ พอเราได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วผมที่หน้าต่างการสมัครเขาก็จะมีได้กรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้ผมแล้วก็มาติ๊กที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันเนาะแล้วกดสมัครไปนะผมเป็นอันนี้ง่ายก็จะเป็นการสมัครกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าเผื่อใครที่เป็นสมาชิกกันอยู่แล้วนะครับผมไม่อยากจะลงชื่อเข้าใช้งานเนาะก็มากดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงหน้านี้กันไปได้ครับผมเรากดลงชื่อใช้งานกันไปเนาะ กดลงชื่อใช้งานกันนะผมเรากดกันไป แล้วพอได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วนะผมในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะที่มีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะมาทำการกันได้เนาะหรือว่าเผื่อใครนะผมที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้แล้วอยากที่จะเติมเงินก็ให้มากดที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ แล้วพอเราได้กดเข้ามาแล้วที่เติมเงินนะผมในหน้าต่างการเติมเงินหน้าต่างเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วมาทำการเติมเงินกันได้เนาะ แล้วก็จะมีช่องทางในการเติมเงินนะผมให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกกันได้ด้วยผมในหน้าต่างตรงนี้เนาะเขาก็จะเราก็สะดวกช่องทางไหนที่การจะเติมเงินนะผมเราก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยเนาะ สะดวก True Money Wallet ก็เลือก True Money Wallet แล้วก็ไปเติมเงินได้เลยแล้วผมหรือว่าจะเลือกช่องทางไหนนะผมช่องทางนี้ที่สะดวกก็เลือกกันไปได้เลย แล้วก็สำหรับใครที่เติมเงินกันไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วนะผมในส่วนหน้าต่างเว็บไซต์เนาะให้กลับมาได้ตามเดิมเชิงเว็บไซต์เราผมเรากดกลับมากันเนาะ แล้วพอได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เราทีนี้เราเลือกหมวดหมู่และบริการที่ต้องการทำการกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยเราก็เลือกนะผมแพลตฟอร์มของ TikTok ไปก่อนเนาะแล้วคราวนี้ก็มาเลือกหมวดหมู่นะครับผม หมวดหมู่เนาะที่เราจะทำการเมื่อกี้เป็นการเพิ่มยอดไลค์ของ TikTok ก็อยู่ตรงนี้ผมก็กดไป พอเลือกกันไม่ได้ที่หมวดหมู่คราวนี้ก็เลือกบริการนะครับผมบริการในเป็นแบบนี้เนาะผมจะเลือกเป็นอันที่3นี้เลยแล้วกันนะผมก็กดไปเนาะ แล้วก็พอได้เลือกไปได้ทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้ให้เราได้กดกลับไปที่คลิป TikTok ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์คลิป TikTok เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์กันไปได้แบบนี้นะให้เราได้ใส่จำนวนที่การเพิ่มไปได้เลย แล้วพอได้ใส่ทางนี้แล้วจำนวนได้แบบนี้เราก็สั่งซื้อไปได้เลยแล้วผมเรากดสั่งซื้อกันไปเนาะ แล้วก็พอได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้ผมคำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะครับผมได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะเพียงที่นี้ง่ายๆก็จะเป็นการสั่งซื้อกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าเผื่อใครนะผมได้สั่งซื้อกันไปอยากจะดูยอดออเดอร์ว่าเป็นยังไงหลังจากการที่ได้สั่งซื้อกันไปเนาะก็ให้เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อเนาะพอได้สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะดูยอดเนาะก็กดเข้ามากันได้เลยแล้วผมในหน้าต่างก็จะเป็นการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะให้เราได้ดูกันได้แบบนี้เนาะก็อย่างออเดอร์ที่ผมได้ทำการไปผมเว็บไซต์ก็แจ้งบอกผมมาว่าเราดำเนินการแบบนี้เนาะเพียงเท่านี้ง่ายๆก็ให้ผมรอกันไปก่อนหรือว่าท่านผู้ชมได้ทำการไปก็รอกันไปก่อนสักครู่เลยเนาะหรือว่าในระหว่างนี้ผมที่เรากำลังรอกันอยู่แล้วเกิดสนใจที่อยากจะดูหมวดหมู่บริการและบริการเสริมเพิ่มเติมหรือเผื่อใครที่ได้ทำการกันไปแล้วอยากจะดูหมวดหมู่บริการและบริการเสริมเพิ่มเติมก็ให้สามารถได้กดมาที่ตรงนี้ได้หรือคำว่าบริการเนาะ ก็กดเข้ามากันแล้วที่บริการนะผมที่หน้าต่างบริการหน้าต่างก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมหน้าต่างก็จะเป็นการลงหมวดหมู่บริการตั้งเยอะแยะมากมายในเว็บไซต์กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อมาดูกันได้เนาะหรืออยากที่จะทำการก็สามารถที่จะกดเข้ามาได้เหมือนกันนะผมที่หน้าต่างเว็บไซต์ตรงนี้เนาะกดเข้ามาแล้วก็มาเลือกหมวดหมู่บริการเป็นการเสริมเพิ่มเติมผมก็ทำการไปเนาะเป็นง่ายๆก็เป็นการทำการได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะเดี๋ยวผมหรือว่าจะเข้ามาดูการเข้ามาลองในส่วนหน้าต่างตรงนี้ก็เข้ามากันได้เลย หรือว่าเกิดใครในหน้าที่นี้ที่กำลังดูหมวดหมู่บริการอะไรกันอยู่หรือทำรายการเสริมเพิ่มเติมอะไรกันอยู่เกิดมีปัญหาขัดข้องหรือว่าใช้งานกันไปแล้วมีปัญหาอะไรยังไงเนาะสั่งซื้อกันไปแล้วเกิดขัดข้องก็สามารถที่กดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้เนาะเขากดกลับมาผมที่หน้าต่างหนึ่งเว็บไซต์ มันจะรอหน่อยนะผมเหมือนเน็ตผมจะช้าเนาะ พอได้กดกลับมาแล้วที่หน้าต่างในเว็บไซต์เขาก็จะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะผมไม่กับเราสามารถที่จะกดคลิกเข้าไปเนาะแล้วเขาก็จะมีช่องทางในการแจ้งปัญหาขึ้นมาให้กับเรา2ช่องทางแบบนี้นะผมไม่กับเราสามารถที่จะไปแจ้งปัญหากับแอดมินกันได้เนาะหากใครที่ได้เข้าไปใช้งานกันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องหรือว่ายังไงในการใช้งานเว็บไซต์เนาะอยากที่ได้แจ้งปัญหากับแอดมินหรือติดต่อแอดมินเพื่อสอบถามก็สามารถที่จะมาเลือกช่องทางในส่วนช่องทาง2ช่องทางนี้เพื่อได้ไปแจ้งปัญหากับแอดมินกันได้เลยเนาะแล้วก็เพื่อสำหรับใครผมได้ใช้งานกันไปแล้วไม่ได้เกิดปัญหาหรือว่าไม่ได้มีอะไรขัดข้องอะไรยังไงเนาะแต่ว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเข้าใช้งานเว็บไซต์ดูเนาะสำหรับใครที่ใช้งานกันไปแล้วเนาะให้สามารถที่กดเข้ามาที่ตรงนี้ได้โดยเข้ามาแนะนำเพื่อนเนาะในหน้าต่างเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะผมเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วทำการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะเพียงแค่กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนของการแนะนำเพื่อนแล้วมาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนาะให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราเขาได้กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อเข้ามาทำการสมัครแล้วก็ทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์เนาะเพียงแค่นี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานก็สามารถที่จะกดมาตามนี้กันได้เลย แล้วก็เพื่อนในส่วนนี้นะผมเดี๋ยวผมจะเพื่อไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูยอดนะผมตอนนี้ในเว็บไซต์ KMM มีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยเนาะผมจะแนะนำสั้นๆเนาะเว็บไซต์ KMM มีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันแล้วด้วยเผื่อใครที่กำลังดูผมอยู่ตอนนี้และใช้งานผ่านมือถืออยากที่จะใช้งานเว็บไซต์ผ่านมือถือแบบง่ายๆสามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันไว้บนมือถือของท่านได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะแล้วผมก็ตามนี้กันไปเลยแล้วก็เพื่อไม่เสียเวลาตามที่ผมบอกไปก็ลองกลับไปดูที่ยอดไลค์ของเรากันดีกว่าเนาะ เหมือนยอดจะยังไม่ขึ้นเดี๋ยวผมลองรีหน้าจอกันดูเนาะ เผื่อยอดขึ้นแล้วหรือว่ายังไงเนาะแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์คลิป TikTok เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะแล้วก็เหมือนจะมีเป็นการแถมเพิ่มขึ้นมาเล็กๆน้อยๆด้วยนะผมจาก1ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น111เลยเนาะแล้วแถมขั้นตอนก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยผมจากขั้นตอนในการทำเนาะเผื่อใครที่ดูกันไปแล้วสนใจแล้วก็มาทำตามหรือจะเข้ามาใช้การเนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ท่านได้กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อให้ได้เข้ามาทำตามและเข้ามาใช้งานกันได้เลยเนาะแล้วก็เพื่อสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วหรือเข้ามาทำตามกันแล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องอะไรยังไงในส่วนเว็บไซต์ก็สามารถที่จะไปแจ้งปัญหาแอดมินกันได้ผมในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ที่ผมได้สอนหรือได้บอกกันไปได้เนาะ แล้วก็ในคลิปวิดีโอวันนี้ผมหากว่าผมทำอะไรผิดไปหรือพูดอะไรพลาดไปก็ต้องขอโทษกันด้วยสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนาะหรือถ้าใครที่ดูไปแล้วไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรแล้วให้ไปกันได้ก็ต้องขอบคุณด้วยผมที่รับชมเนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วนอกจากขอบคุณก็ขอบคุณนะครับ